สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิดีโอคลิปของอาจารย์ Tong น้ำมนต์เวทนะครับ กับโลกไม่ได้เล่าแต่เราต้องรู้ EP ที่ 10 แล้วนะครับ วันนี้อาจารย์จะนำเอาความรู้เกี่ยวกับเรื่องทำไมคนถึงมีความคิดที่ไม่เหมือนกัน หรือมีการรับรู้อะไรบางอย่างที่ไม่เหมือนกัน อะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผล หาคำตอบได้กับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตาม ถ้าเจอคลิปนี้ในเพจ Facebook ของอาจารย์ Tong น้ำมนต์เวทอย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนฟังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook อาจารย์ Tong น้ำมนต์เวทด้วย แต่ถ้าเจอคลิปนี้ใน YouTube Channel ของอาจารย์ Tong น้ำมนต์เวทสามารถกดถูกใจกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้รับชมคลิปต่อๆไปได้อีกนะครับ กลับเข้ามาสู่เนื้อหาที่อาจารย์ตั้งไว้เบื้องต้นว่าอะไรเป็นเหตุอะไรเป็นผลสำหรับความคิดของมนุษย์ที่ไม่เหมือนกัน อาจารย์จะหยิบยกพระสูตรหนึ่งนะครับ มาเปรียบเทียบกันและมาเล่าเปรียบเทียบกันให้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่าอะไรเป็นเหตุและเป็นผลนะครับ คือพระสูตรนี้นะครับผม เหตุผลที่คนที่มีความคิดไม่เหมือนกันพระพุทธเจ้าท่านบอกว่าเป็นเพราะการฝึกนะครับ หรือว่าเป็นเพราะชัยภูมิที่อยู่ต่างกัน พื้นที่ที่อยู่อาศัยที่แตกต่างกัน หรือว่าการฝึกฝนที่แตกต่างกัน โดยสมัยหนึ่งนะครับ ในสมัยที่พระพุทธเจ้ายังมีพระชนอยู่ ท่านก็ประทับอยู่ณเชตวันนะครับ ก็มีชยเสนราชกุมารโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเนี่ยก็เดินเล่นนะครับผมตรัสถามข้ออรรถข้อธรรมกับสามเณรรูปหนึ่งที่เพิ่งบวชใหม่นะครับผมในกุฏิในป่าก็คืออาศัยในป่านั่นแหละแต่โอรสพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยก็ไปเดินเล่นกับสามเณรที่เพิ่งบวชนะครับในป่า สามเณรนะครับผมก็เดินเล่นไปกับชยเสนราชกุมารตรัสถามข้ออรรถข้อธรรมกับสามเณรรูปนี้สามเณรก็ไม่อยากออกตัวนะครับว่ารู้ธรรมะ แต่เมื่อชยเสนราชกุมารเนี่ย แค่นไขนะครับผมขยันขยอมากเกินไปอยากจะรู้ข้ออรรถข้อธรรมที่มีอยู่เนี่ยสามเณรรูปนี้ก็อธิบายข้ออรรถข้อธรรมให้ฟังจนหมดเลยนะครับแต่ว่าชยเสนราชกุมารเนี่ยก็ทักท้วงขึ้นมาว่าเป็นไปไม่ได้เลยสามเณรที่ภิกษุที่ไม่ประมาทนะครับผมจะสามารถมีจิตรวมเป็นหนึ่งได้ก็คือบรรลุนิพพานได้เป็นไปไม่ได้ไม่เชื่อหรอกคนที่ไม่ประมาทอย่างเดียวเนี่ยข้าพเจ้าเนี่ยไม่เชื่อเลยว่าคนที่ไม่ประมาทจะมีจิตที่เป็นหนึ่งได้ก็คือบรรลุนิพพานได้ ชยเสนราชกุมารนะครับ ก็คิดอย่างนั้น ส่วนสามเณรนะครับผมเมื่อได้รับทราบเรื่องแบบนี้แล้วก็นำความเนี่ยไปบังคมทูล พระศาสดาว่าเหตุอะไรที่ชยเสนราชกุมารถึงคิดแย้งกับพระพุทธองค์ พระพุทธองค์ท่านก็ตรัสว่าชยเสนราชกุมารเนี่ยอยู่ภายในวงเวียนแห่งกามก็คือความต้องการทั้งหลายความเพลิดเพลินความยินดีอยู่ในกิเลสนั่นแหละคือยังไม่ออกบวชเขาก็เลยไม่มองเห็นถึงภัยของชีวิตแล้วก็ไม่สามารถที่จะเห็นประโยชน์ของเนกขัมมะก็คือการออกจากกามเนี่ยไม่เห็นประโยชน์เพราะฉะนั้นการมองของเขาจึงถูกอำนาจของกามเป็นอำนาจที่กดทับให้เชื่ออย่างนั้นนะครับพระพุทธเจ้าท่านยังตรัสต่อแสดงพระธรรมเทศนาต่อสามเณร รูปนั้นว่า นี่นะสามเณรเพราะการฝึกต่างหากที่จะทำให้คนเหล่านั้นสามารถเป็นไปตามการฝึกได้ เหมือนช้างม้าวัวควายนะครับผมถ้าได้รับการฝึกย่อมได้ผลจุดหมายปลายทางที่เหมือนกัน แต่ถ้าไม่ได้รับการฝึกก็ไม่เหมือนกันแน่นอน ท่านก็เปรียบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ระหว่างคนที่ยืนอยู่บนยอดเขากับคนที่อยู่ เชิงเขาจะเห็นอะไรอะไรที่เหมือนกับคนที่ยืนอยู่บนเขาเนี่ยเป็นไปไม่ได้แน่นอนนะครับ การเห็นมุมมองแบบที่กว้างกว่าจะไม่เห็นแน่นอน เพราะฉะนั้นเลยนะครับ จึงเปรียบเทียบแล้วก็สรุปได้อย่างชัดเจนได้เลยว่า คนเราที่มีความคิดไม่เหมือนกัน เพราะไม่ได้รับการฝึกและอยู่ในชัยภูมิที่ต่างกัน อยู่ในท้องที่ที่ต่างกัน จึงมีชุดความคิดที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดว่าเรามีคนที่ยังไม่เข้าใจอะไรอยู่นะครับ จงสำนึกในใจเลยว่าเราอาจจะได้รับชุดความคิดที่ไม่เหมือนกัน และการฝึกที่ไม่เหมือนกัน จะทำให้เรามีความสุขมากขึ้นนะครับ เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนฟังด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมวิดีโอคลิปจนถึงท้ายคลิป อย่าลืมกดแชร์ให้เพื่อนฟังแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอโลกไม่ได้เล่าแต่เราต้องรู้ EP นี้ก็ขอจบไปโดยเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ